จากที่ผมเจอเลยนะครับ ปัญหาส่วนใหญ่คนที่เริ่มต้นจากศูนย์จริงๆเนี่ยปัญหาน้อยกว่าคนที่มีพื้นฐานนะ
อืม
บางคนอาจจะคิดว่าคนที่มีพื้นฐานเนี่ยน่าจะไปได้เร็วกว่า แต่ข้อเท็จจริงก็คือคนที่เริ่มจากศูนย์เนี่ยคือเขาไม่เคยเรียนรู้เขาไม่มีวิธีการมาก่อน
อืมอืม
ถ้าให้เขาไปคิดเองทำเองมั่วเองเนี่ยมันเสียเวลา
อืม
แต่พอเราสอนกลับกลายเป็นว่าเขาสามารถเรียนรู้เนี่ยในเรื่องที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนได้เร็วกว่าคนที่มีพื้นฐาน เราอยากให้เขาได้จริง ๆ เราไม่ได้มาซีเรียสว่าสุดท้ายเขามาเรียนแล้วจะต้องมาขายของกับเรานะ
อืม ใช่
แต่สุดท้ายสำคัญคือเขาเรียนแล้วอย่างน้อยๆเขาไปใช้กับสินค้าธุรกิจ หรืออะไรก็ตามที่เขาจะเอาไปประยุกต์ในอนาคตเนี่ยผมว่าอันนี้มันตอบโจทย์กับตัวเขามากกว่า ว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะเราตั้งปณิธานว่าถ้าเราขายของออนไลน์แล้วมีชีวิตที่ดีขึ้น เราอยากจะเอาความรู้ตรงนั้นแหละมาแบ่งปันให้กับคนไทยทุกๆคนเลย และให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะผมเชื่อว่าคนไทยรวยเยอะๆมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ใช่
แล้วผมรู้สึกว่าวันนี้ออนไลน์มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะโลกในอนาคต จะเป็นโลกในยุคออนไลน์ยิ่งกว่าทุกวันนี้อีก เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เปลี่ยน
ใช่
เดี๋ยวโลกมันจะบังคับให้เราเปลี่ยน แต่วันนี้เราเปลี่ยนดีกว่า เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้ไปได้เร็วกว่าคนอื่น ๆเขาพอเราไปได้เร็วเราก็มีโอกาสเติบโต เห็นช่องทางได้มากกว่า อันนี้เรื่องสำคัญครับ